น่ะสวัสดีครับ พี่น้องนะครับวันนี้มาแนะนำเมนูนะครับโรงทาน นะครับโรงทานข้าวจี่นะครับน่ะเป็นผู้จัดการผู้ทำนะครับ เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ข้าว
อันนี้อันนี้ข้าวจี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ข้าวจี
อันนี้อะไรครับนี่นี่พริกแกงเรียกอะไร
่ ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับเหรอครับโอ้โห สุกหรือดิบครับเนี่ย
สุกค่ะ
ปลาร้าสับสุกครับโอ้โหสะอาดนะครับถูกหลักนะครับ อืมใส่อย่างนี้เลยครับ โอ้ทำข้าวจี่แล้วมาใส่นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยครบสูตรแล้วเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์นะแฮมเบอร์เกอร์อีสานนะจ๊ะ
เขาเรียกเบอร์เกอร์อีสาน โอ้โหนี่ครับมีผักด้วยนะฮะผักนี่ใช่ไหมครับแถมใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหมีผักแอมด้วยนะครับ อ่าโรงทานนะครับ นี่ครับเป็น เป็นผู้จัดการนะครับเป็นผู้จัดการเป็นผู้ ผู้ทำนะครับ <laughs>
พูดกับ
นะครับแฮมเบอร์เกอร์อีสานนะครับเชิญชิมได้นะครับโรงทานวัดป่า สันติเจริญพรนะครับ โพตากสะพังทองนะครับบ้านโพตากบ้านสะพังทองนะครับร่วมใจนะครับ นะครับ
ข้าวจี่รวมใจโพตากสะพังทอง
โอ้โหนะครับ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์พิชัยอุตรปัญโยนะครับพระอาจารย์น้อยของเรานะครับ บ้านโพตากอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ นี่ข้าวจีใช่ไหมครับเนี่ย
เอามาบ่ทันได้
อันนี้เป็นข้าวจีเขาเรียกข้าวจีอะไรครับ ข้าวจี ทรงเครื่องหรือว่า
ของของ
อ๋ออ๋อข้าวจีทรงเครื่องนะครับอ่าที่เหลืองๆนี่ทาไข่ใช่ไหมครับผม อ่าแล้วแล้วแล้ว อันนี้อ๋อบรรจุนะครับบรรจุไว้เตรียมนะครับใครมารับ นะครับที่โรงทานนะครับ อ่านะครับ อันนี้ฝ่าย อันนี้ฝ่ายย่างนะครับ ฝ่ายย่างอันนี้ก็นี่นะครับข้าวจี่ครับโอ้กำลังครับ อ่าอันนี้เนี่ยโอ้อันนี้เหรอที่ว่าไปทำเบอร์เกอร์อีสานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห หุย อันนี้มี อันนี้โอ้โหอันนี้ข้าว ข้าวเกรียบอีสานนะครับเนี่ย โอ้โหคุณแม่อะไรครับเนี่ย คุณแม่อ๋อคุณแม่บุญบุญนะครับบุญวาสนาครับ โอ้นี่แหละครับไหนโอ้นี่แหละครับ นี่ครับเบอร์เกอร์อีสานโอ้ยสุดยอดครับเพราะว่าไม่อยากถ่ายหน้าก็ไม่เห็นหน้าเขาครับ ถอดหน้ากากนะครับขอหน้ากากหน่อย อืมนะครับโอ้ย อันนี้ใครครับแฟนหรือเปล่าครับนี่
บ่แม่นจ้า
<laughs> อ่า โอ้นี่ครับมาอยู่ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผู้อยู่เบื้องหลังของ ความสำเร็จของแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าข้าวจี่นะครับนะคุณแม่อะไรครับโอ้โหคุณแม่ คุณแม่อะไรครับเนี่ยดูหน้าไม่ออกเลยครับเนี่ย
คุณแม่หมายคำจ้า
อ๋อคุณแม่ไหมครับเออเปิดหน้ากากแล้วโอ้ยเห็นแล้วครับจำได้แล้วคุณแม่หมายครับ คุณแม่หมายนะครับมารมนะครับเออบ้านเฮ้าบ้านเฮ้า ขอโทษนะครับคนไหนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ